สบายดีพี่น้องสบายดีประมาณตอนแปดโมงพี่น้องเอ้ยหลังจากมาส่งลูกไปโรงเรียน กลับมาล้างจานจ้ะ
อ๋อน้ำลงล้นแล้ว ก็หมดเต็มรูปเลย
หมดบ่
อืม
บอกว่าจะทีเดียวเลยพี่น้องโทรสั่งน้ำเมื่อกี้
ฮะ
น้ำดื่ม
เอาแต่สายบ่
ปิดก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาเข้าห้องน้ำก่อน เนาะ
กล้องนั่นน่ะ
ประมาณเที่ยง จะไปถึงไหนถึงเปลี่ยนใจ
ฮะ
ไปถึงไหนถึงเปลี่ยน
ทางรถก็ถึงสามแยกกันแหละว่าจะกินมันตกลงจะกินหรือไม่กินบอกไม่กินก็ได้บอกไปซื้อขนมกินก็ได้บอก
น่ะ แกแม่น้ำนึกว่าสั่งนึกว่ากินข้าว
อืม
คนร้ายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยล้างจานเท่านั้นก็ ทำงานบุญนะโลด
อืม
เด็กน้อยเยอะไง สั่งน้ำพี่น้องจ้า ซื้อทุกอย่างนะจ๊ะ F F F C ผู้หวังดีลุง เอฟ ซี ผู้หวังดีบอกว่า เออนางเท็น ปู่ย่าน่ะ มีรถมีเรือขี่ แต่นางเท็นน่ะไม่รู้จักทำมาหากินอะไรเลยว่าซั่น
ไป
เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยมาฮอดมาอยู่พี่กะสากกระเบือยังเรือโหลบซื้อกินนะอ่ะหาลุงเท็นวะซื้อทุกอย่างค่ะซื้อกินนำกันหมายถึงว่าข่อยน่ะมันจะได้ยัง มีใครบ้างที่ไม่อยากได้เนาะนางเท็นไม่อยากได้อะไรกับเขาเลยไม่อายเลยว่ะซาน <laughs> ข่อยสิออกไปยังได้รถพี่น้องเอ้ยข่อยมีเงินก็ไปซื้อให้สู่ลูกสู่เต้ากินบ่ดีบ่เออน้องเขาก็มีคู่คนแหละรถใหญ่ซ้ำสิขี่นำเขาใช่ไหมลุงพี่ออกทำไมรถเอาเงินไปซื้อให้ลูกกินไม่ดีเหรอ
เอฟ ซี พูดใจไหนใจบุญก็ซื้อให้สักคันหนึ่งสิ
อืม
ลุงจะได้มีรถกับเขา
พอน้อง พอน้องเท็นว่า เอฟซี
ใช่
ใจบุญก็ซื้อให้พ่อน้องเท็นสักคันหนึ่งแน่ว่าซะ
เออจะได้มีรถกับเขาบ้าง
อืมบ่แพงดอกหกเจ็ดแสนนะลุงไอเราหากินตอนวันแทบจะไม่รอดอยู่แล้วให้ซื้อรถอีกเอาเงินมาซื้อกับข้าวกิน
สามสี่ สามสี่แสนก็มี
เลี้ยงลูก อืม
แล้วแต่แต่ใครใจบุญ
ซื้อให้พ่อน้องเท็นหน่อยนะจ๊ะคนที่พูดน่ะมาอยู่เฮามาอยู่นี่เฮาบ่ได้ถึงเฮาสิบ่ได้หยังเฮาก็ซอยอย่างอื่นพี่น้องจ้ะกับคนกับข้าวกับน้ำเนาะถ้าของใส่อยู่ในเรือนในซานแล้วก็เบื่อในเรือหลบก็ฮู้อยู่ทางนี้ความหนักอิหยังเครื่องปรุงใช่ไหมลุงสองมือตะขวดน้ำมันทอดคิดดูบ่มีไผดอกว่าบ่อยากมีนะ ปล่อยเขาพูดไปเขาบ่เมื่อย
ไม่เป็นไร เอฟ ซี คนไหนใจดีก็ซื้อรถให้ลุงสักคันหนึ่งใช้ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง
อืม
นะครับ
เอฟ ซี คนที่ว่าข่อยนั่นแหละให้เขาซื้อให้เจ้าโลด
ครับ
อีเทนเด้เพิ่นว่าอีเพิ่นว่าอีเทนน่ะนะ
ไม่เป็นไร
ดีที่เพิ่นบ่ฮู้ชื่อจริงข่อย คันฮู้ชื่อจริงข่อยสงสัยสิอีซะแล้วแหละ อีนอนบ่ ทุกคนมันก็ต้องดิ้นรนผู้คนแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันยังไม่ได้จะทำไง
อืม มันบ่มี เอาชีวิตไปให้รอดแต่แต่ละวันนี่ก็ขอให้สาธุบุญแล้ว
ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก
อืม บ่ได้ บ่ได้มีบุญวาสนาคือเขาเจ้าเนาะได้รถใหญ่รถหยังเฮ้ย ไอ้บ่าวก็พูดอยู่แล้ว ถ้ามีเงินก็ ไม่ต้องซื้อหรอกรถกับบ้านไม่ต้องทำ บ้านอยู่นู่นก็ไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว
เราพวก เอฟ ซี ใจบุญแหละออกคนละครึ่งก็ยังดีช่วยสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี
โอ้ย
สามสี่แสน
คือ
ครับผม
ครึ่งหนึ่งก็บ่มีแล้วลูกเอ้ยข่อย
อ๋อ ครึ่งหนึ่งก็ยังดีพี่น้อง
บ่าวว่า ถ้ามี
สามสี่แสนก็ยังดี
ถ้ามีเงินก็เอาไว้ให้ลูกเรียน กินแต่ละมื้อให้มันรอดซะอันบ่าวว่า รถเฮือนบ่ต้องไปซื้อดอก เฮือนก็มีอยู่แล้ว มีไผอยู่ มาเกินเนาะ
ไม่จะขอเยอะเราสักสามสี่แสนก็ได้ถ้ามี
นี่พี่น้องกันเนี่ยซื้อน้ำกินสองถังแล้วก็ เอ่อสี่โอ่งนี่ ตกอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาท ซื้อน้ำกินนะคะ แม่นว่าเฮาสิบ่เฮามาอยู่มันเฮาสิบ่ซอยหยังซอย มันสิอยู่ซื่อๆละล่ะ คันบ่มีเงินกินคือเฮาคือสิอยู่ได้วะเป๋ ใช่ไหมลุง ขอเขาได้ว่าบาทหนึ่งก็ไม่ได้ นี่ก็ล้างกันนะลุงเนี่ยประมาณมันคาวปลา ไปซักพงซักผ้า ไว้ในกระติกนะ มาล้างเอา โอ้ฮ้อนแฮงเลยแต่จะเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนอยู่จนตูบเลยคันนี้ แต่ละมื้อแต่ละวันก็ขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจเด้อ ขอบบุญขอบคุณคนเบิ่งคนชมนั่นแหละทุกคอมเมนต์แหละ คอมเมนต์ในบ่ดีเฮาก็ลบมันออก
เออมันก็ดีอ่ะ มาเอาด้วย ต้องซื้อไอ้นั้นมาใส่ใน ยาว
ยามมื้อเช้าก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนจัดกับคมกับข้าวให้เขากินกลับมาล้างจงล้างจาน ภาระหน้าที่ไผมัน กระปุกอะไรข้างๆ
ปลาเค็ม
ฮะ
ปลาเค็ม
อ๋อ
พับกันระเบียบอยู่นั่นแหละ
ไอ้เกอออกไปอยู่ข้างนอกเลย ไปเร็ว โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน มื้อนี้ก็จักสิได้คลิปเนี่ยเนาะไป ให้พี่น้องเบิ่งนะ ยังไม่รู้เลยจะออกไปหาอะไรเมื่อวานก็ไปหาเฮ็ด ย่างจนคาลาพี่น้องก็จะปวดเบิดขา บ่ได้จักดอก
รอยเห็ดออกเต็มฟ้าเลยไม่เห็นอะไร
เออไล่เฮ็ดดอกเต็มแม่นเทิงผ้าท้องฟ้าเนาะไปหาสามสี่ป่าก็บ่เห็น เดี๋ยวได้ไปหา ขุดมันเทียมแล้วก็แมงขนูนเมื่อวาน แต่สิไปหาหยังให้พี่น้องเบิ่งนะแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาเพิ่นขอเบอร์โทรเฮาให้ไปแล้วเนาะถ้าสิโทรมาก็ติดต่อมาได้ มาฮอดนี้ก็เสียลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจ ถ้า เอฟ ซี สั่นได้ใจดีก็ซื้อรถให้พ่อน้องเท็นคันหนึ่งเลยเด้อ
ครับ
พ่อน้องเท็นบอก
ครับผม
ที่เม่นมาหาเฮานั่น
จ้า
ไปแล้วสบายดี